ขั้นตอนแนะนำร้าน Reward สำหรับพี่ๆ Marketer นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าไปที่หน้าแนะนำเพื่อนค่ะ กดแนะนำร้าน Reward นะคะสำหรับในการแนะนำร้าน Reward Member แนะนำได้ 2 สิทธิ์ Gold แนะนำได้ 5 สิทธิ์ Platinum แนะนำได้ 20 สิทธิ์ค่ะ เลือกประเภทที่จะแนะนำร้าน Reward นะคะ ให้ทางร้าน Reward ที่พี่ๆไปแนะนำสแกน QR Code สมัครได้เลยค่ะ เมื่อทางร้านสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางระบบจะขึ้นตามหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จะมีแจ้งเบอร์ของพี่ๆ Marketer ที่ไปแนะนำร้านค้านะคะ สามารถตรวจสอบได้ก่อนทำการสมัครค่ะ หลังจากนั้นให้ทางร้านนะคะกรอกเบอร์มือถือ 10 หลักนะคะ เพื่อรอรับ OTP ค่ะ เมื่อ OTP เข้าเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ๆทางร้านค้าสามารถกรอก OTP เพื่อทำการยืนยันได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเข้ามาที่หน้าสมัคร ให้พี่ๆทางร้านค้ากรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ ชื่อร้านเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดานะคะ ชื่อเจ้าของร้าน นามสกุลเจ้าของร้าน ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ พี่จะต้องกรอกชื่อและนามสกุลให้ตรงกับธนาคารที่พี่จะผูกไว้สำหรับการเบิกถอนรายวันในการใช้แอปพลิเคชันนะคะ กรอกข้อมูลส่วนอื่นให้ครบถ้วน ทั้งตำแหน่งที่ตั้งร้าน อยู่จังหวัดอะไร พื้นที่ไหนระบุให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะคือการปักตำแหน่งหมุดร้านนะคะ เป็นเส้นละติจูดลองติจูดนะคะ สามารถทำตามได้ดังนี้เลยค่ะ เข้าไปที่แอป Google Map นะคะ เลือกตำแหน่งวงกลมสีฟ้าๆคือวงกลมปัจจุบันของคุณพี่ค่ะ กดค้างที่หน้าจอนะคะ จะมีตัวเลขชุดละติจูดลองติจูดขึ้นมาค่ะ สามารถเข้าไปใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อาจจะทำตามนี้ได้เลยค่ะ ก็คือวางไว้ที่ด้านบนนะคะ กดคัดลอกชุดแรกมาวางในช่องละติจูดนะคะ กดคัดลอกเลขชุดที่ 2 มาวางในช่องลองติจูดค่ะ เพียงเท่านี้พี่ๆก็จะได้แมปร้านที่ตรงอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมลบชุดตัวเลขที่เราคัดลอกมาวางด้านบนนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ อัปโหลดรูปหน้าร้าน ตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้สำคัญมากเลยนะคะ ห้ามลืมเลยค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้พี่กดที่สมัครเข้าร่วมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ รอระยะเวลาที่แอดมินตรวจสอบข้อมูล ระยะเวลา 2-3 วันนะคะ หลังจากนั้นให้แอดไลน์แอดมาที่ @FoodPaying Reward พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ FoodPaying REWARD RD กดค้นหาได้เลยนะคะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พี่สามารถเพิ่มเพื่อน และก็ส่งข้อมูลตามที่น้องแอดมินแจ้งมาเลยนะคะ หลังจากนั้นทางแอดมินจะส่งข้อกำหนดสัญญาในการทำร้าน Reward ให้พี่ๆได้อ่านค่ะ หลังจากที่พี่ๆอ่านเรียบร้อยแล้ว ให้พี่พิมพ์ยอมรับตกลงมานะคะ หลังจากนั้นแอดมินจะทำการเปิดระบบร้าน Reward ให้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทางร้านค้า Reward เข้าสู่ระบบได้ตามปกติเลยค่ะ วิธีการใช้งานของร้านค้า Reward นะคะ กดที่คำว่าส่วนลดค่ะ จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้พี่ๆกดที่ปุ่มเรียกเก็บเงินค่ะ สามารถกรอกค่าบริการตามจริงที่ลูกค้าจะใช้บริการได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสร้าง QR Code ค่ะ จะมี QR Code นี้ขึ้นมา ให้ทางลูกค้าสามารถสแกนจ่ายได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะใช้สิทธิ์ Reward นะคะ ให้เข้าสู่ระบบค่ะ กดส่วนลดนะคะ ในหน้าการ์ดจะมีช่องรับสิทธิ์ค่ะ กดปุ่มรับสิทธิ์นะคะ กดสแกนใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอากล้องไปส่องกับ QR Code ของทางร้านค้าได้เลยนะคะ จะขึ้นยอดตามจำนวนที่ร้านค้ากรอกเลยค่ะ กดยืนยันเพื่อทำการจ่ายได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีเช็ครายได้ส่วนลดของร้าน Reward นะคะ ให้เข้าสู่ระบบตามปกติเลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างต่อจากการ์ดนะคะ จะมีสลิปว่าลูกค้าโอนเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน FoodPaying Reward ได้แล้วนะคะขั้นตอนถอนส่วนลดสำหรับพี่ๆร้าน Reward ค่ะ ให้กดปุ่มด้านล่างซ้ายมือปุ่มถอนส่วนลด กรอกยอดส่วนลดที่ต้องการจะถอนนะคะ หลังจากนั้นกดตกลงได้เลยค่ะ ทางระบบจะทำการโอนส่วนลดเข้ากับบัญชีที่พี่ผูกไว้กับระบบนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ